ส่องความเคลื่อนไหวนนกุลหลังจากแอฟมาเปิดใจความสัมพันธ์ช็อตนี้มีหวานฉ่ำมดขึ้นไอจีโพสต์นี้บอกแอฟและฟินกันทั้งออกคอมเมนต์แล้วสุดชุดนี้หลังจากนางเอกสาวแอฟทักษอรออกมายอมรับว่าความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลณัชชานนท์ยอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่มาร่วมเป็นปีแล้วพัฒนาจากเพื่อนร่วมงานสู่ว่าคู่รู้ใจแต่จะมีโมเมนต์ไปกินข้าวดูหนังด้วยกันแต่ล่าสุดนนกุลหนุ่มนนกุลนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปเพื่อความน่ารักแต่ก็ดีเด็ดที่สุดอยู่แคปชั่นบอกว่าคิดถึงมากที่สุดเลยค่ะถึงคุณที่สุดเลยค่ะงานนี้แฟนคลับก็ไม่รอช้าเข้ามาแซวสนั่นไอจีถามว่าหนุ่มนนกุลเป็นเสียงเดียวกันว่าแฮแน่คิดถึงคนนี้ใช่ไหมนะหมายถามว่านนกุลหวานร้อยของแทนครีมเดียวกันแต่ก็ด้วยยุทธคุยเดียวกันคิดถึงอะไรแม่จริงๆก็แทบเลยอีอีหุบเลยนะจ๊ะโอ้ยข้างรักเกินไปป้ายและกำลังจะใจดูใจทั้งคู่นะคะรอทั้งคู่เป็นแฟนกันไม่ไหวแล้วนะคะคิดถึงใครหรอคะคุณชานนท์และบอกใครไร้เป้าว่าคิดถึงใครแฮ่ๆไปเลยจ้าคิดถึงไปคิดถึงมาบนแบบนี้สินะจ้าพ่อคนข้างรักคิดถึงโทรหาสิคะ